เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ตะกี้มีปัญหามุมกล้องนิดหน่อยนะครับอ่ะ มาพบกันต่อนะครับ ผมนะครับ แฟรงค์จากสยามโฟนนะครับ ตอนนี้เราก็มี2สมาร์ทโฟนสุดคุ้มนะพูดกันไปตะกี้อ่ะพูดใหม่ก็ได้2สมาร์ทโฟนสุดคุ้มนะครับ ในช่วงปลายปีต้นปีครับ ปลายปี 2018 ต้นปี 2019 นะครับ ก็มีหลายคนเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจกับ2รุ่นนี้นะครับ พอสมควรเลยทีเดียว มีทั้งถือว่าทั้ง2รุ่นนะครับก็เรียกอะไรมีความคุ้ม ทั้งราคาทั้งสเปคนะครับ ค่อนข้างไล่เลี่ยกันมาเลย ก็ทำให้มีความสงสัยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ว่าเลือกตัวไหนก็ดี ตัวไหน คุ้มกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาสรุปคร่าวๆนะครับว่า ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับว่า อันไหนมีจุดเด่นยังไงนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเลือกตัวไหนคุ้มกว่า นะครับ อ่ะก็สวัสดีด้วยนะครับ คุณชัยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การ เสียนาฬิกานะครับ อ๋อเสียเวลาไม่มีแก้กันเลยช่างกล้อง นะครับอ่ะ ก็เรามาเริ่มโชว์ตัวกันเลยดีกว่าครับทางซ้ายนี่ครับก็เป็น realme นะครับ2 Pro ส่วนตัวขวานี่ครับเป็น ASUS Max Pro นะครับ M2 นะชื่อค่อนข้างยาวนะครับ Asus Zenfone Max Pro M2 นี่นะครับ ตัวซ้ายนี่เป็น realme ตัวขวาเป็น asus นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรอบตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่า ความแตกต่างนะครับโอ้ ลายนิ้วมือเขอะทีเดียว <laughs> นี่ครับ การออกแบบดีไซน์ไม่ค่อยต่างนะครับ ขนาดตัวเครื่องทั้งคู่นะครับ ก็ ถือว่าจับ พอดีมือ ทั้งคู่นะครับ ไม่ต่างกันเลย เท่ากัน <laughs> เกือบจะเป๊ะเลย นะครับ ก็จะมีแตกกันที่แตกต่างกันตรงดีไซน์กล้องนะครับ realme จะเป็นกล้องคู่ครับ แต่เป็นแนวนอน ส่วน asus นะครับ เป็นกล้องคู่เหมือนกัน แต่เป็นแนวตั้ง ก็เป็นดีไซน์ ว่ากันไป พอร์ตทั้งคู่นะครับ พอร์ต ไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมเข้าหาไฟนะ เป็นพอร์ต Micro USB นะครับ 2.0 นะครับ ทั้งคู่เหมือนกันเลยนะครับเป็นพอร์ต USB 2.0 Micro USB 2.0 นะครับแล้วก็มี ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาให้ด้วยนะครับนี่ ถือว่ายังรองรับการใช้งานหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรอยู่นะครับ เดี๋ยว เปิดถาดซิมให้ดูกันหน่อยดีกว่า เผื่อบางคนชอบแบบถาด3สล็อต อะไรอย่างนี้แบบใส่ไปเลยไม่ต้องมีเสีย ซิมการ์ดไปอันหนึ่ง นี่นะครับฝั่ง realme นะครับเป็นซิมการ์ดแบบ Triple Slot นะครับ เขาสามารถใส่นาโนซิมได้2อันแล้วก็ Micro SD card นะครับ ได้ทั้ง3อย่างพร้อมกันนะครับ นี้ฝั่ง ASUS กันบ้าง ASUS ก็ไม่น้อยหน้าใครอยากได้ Triple Slot เนี่ย จัดมาให้ครับ ทั้ง2ค่ายเลย เป็นแบบ Triple Slot เหมือนกันรองรับ Nano SIM นะครับพร้อมกับ Micro SD card นะครับของฝั่ง ASUS เนี่ยจะรองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB นะครับส่วน realme ทางซ้ายนะครับจะ รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 นะครับแต่ที่จริงก็ เราก็ใช้กัน ไม่เต็มกันอยู่แล้ว <laughs> นะ ความจุนิดๆหน่อยๆก็ใส่ได้นะครับ เรามาพูดถึง ยังไม่ออกไปไหนครับยังอยู่ที่รอบตัวเครื่องเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่แตกต่างเห็นได้ชัดและทีนี้ คือชัดเลย เป็นจุดเด่นของฝั่ง ของทางฝั่ง ASUS นะครับ Zenfone Max Pro M2 ตัวนี้นะครับ มีการครอบทับด้วยวัสดุชั้นดีนะครับเป็นกระจก Gorilla Glass 6 นะครับย้ำนะครับว่า 6 เป็นกระจก Gorilla Glass รุ่นใหม่ที่สุดในขณะนี้นะครับมีความแข็งแกร่ง มากกว่า Gorilla Glass 5 ถึง 2 เท่าทีเดียวเขาเคลมกันเอาไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ในด้านความแข็งแกร่งเนี่ย ASUS ดูจะ มีทรงกว่า ดูจะ มีของกว่าส่วนทาง realme นะครับก็มีเหมือนกันครับเป็นกระจก Gorilla Glass นะครับแต่เป็น Gorilla Glass 3 นะครับสำหรับ Realme 2 Pro เป็นเวอร์ชัน3 เท่านั้นนะครับ แต่ก็ ดูแล้วก็ความแข็งแกร่งก็น่าจะดีในระดับหนึ่งนะครับแต่เพียง ASUS จะแข็งแกร่งกว่าทนกว่า พอสมควร นะครับ มาดูกันที่ หน้าจอกันดีกว่า หมับเขาให้ หน้าจอ เดี๋ยวทาง asus จะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะเป็น wallpaper สีเข้ม หน้าจอนะครับของทั้งคู่ มีขนาดนะครับ 6.3 นิ้ว เท่ากันเลย หน้าจอ 6.3 นิ้วครับ เป็นจอ IPS LCD ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ จะมีข้อแตกต่างตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงรอยแหว่งนะครับ ที่ใส่กล้องนะครับ รอยแหว่งอยู่บริเวณเหนือหน้าจอนี้ครับ Realme 2 Pro นะครับ จะเป็นรอยแหว่งทรงหยดน้ำนะครับ ส่วนทางขวานี้ Asus Zenfone Max Pro M2 นะครับ จะเป็นรอยแหว่งที่ค่อนข้าง ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็อันนี้จะเป็น เรื่องของหน้าจอเนี่ย ผมค่อนข้างจะชอบของฝั่ง realme นะครับ เพราะว่าเป็นรอยแหว่งทรงหยดน้ำเนี่ย มันทำให้ไม่รกหูรกตา มากเท่าไหร่นะครับ ถือว่ารอยแหว่งเล็กกว่านั่นเอง ก็ดูหน้าจอกันไปแล้วเรามาพูดถึง สเปคกันดีกว่า ทั้งคู่นะครับ ที่เขาว่ากันคุ้มๆมาเลยเนี่ย ก็เพราะว่ามีขุมพลังนะครับ Qualcomm Snapdragon 660 AIE นะครับ ก็เป็นชิปเซตตัวกลางครับ ซีรีส์ 6 ที่ รู้สึกเป็นตัวบนเลยนะครับ ของซีรีส์ กลาง ทั้งคู่นะครับ ก็เป็นขุมพลังที่ทำงานร่วมกับ ระบบ AI ด้วย ก็จะมีการประมวลผลต่างๆครับ ที่ AI จะเข้ามาช่วย แล้วก็เรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ประมาณนี้นะครับ เรื่องกล้องก็มีการ AI มาช่วยด้วยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะพูดในคราวหลัง ไม่ใช่คราวหลัง <laughs> จะพูดหลังช่วงหลังๆนะครับ อ่ะ นอกจากนี้นะทั้งคู่ครับ ยังมีแรม เขาเรียกอะไร แรมตัว รุ่นที่เป็นรุ่นย่อออกมารุ่นเล็กสุดนะครับ ก็เป็นแรม 4 GB แล้วก็ความจุภายใน 64 GB เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เรื่อง เก็บ ข้อมูลเก็บแอปอะไรพวกนี้ 64 GB ถือว่า พอประมาณครับ ถือว่ากำลังดีทีเดียว นะครับ อ่ะ มาดู เรื่องของ เดี๋ยวสักครู่ครับ เป็นการวัดประสิทธิภาพกันดีกว่า ในเมื่อใช้ขุมพลัง Snapdragon 660 เหมือนกันเนี่ย การวัดประสิทธิภาพเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ นี่เลยครับ ฝั่งซ้ายนะครับ Realme 2 Pro นะครับ ผลคะแนนจาก Antutu Benchmark นะครับ อยู่ที่ 115,000 นะครับ ส่วนทาง ASUS Zenfone Max Pro M2 นะครับ จะอยู่ที่ 131,000 นิดๆนะครับ ก็ถือว่าต่างกันประมาณ 20,000 ไม่ถึง 20,000 นะครับ ทั้งที่เป็นขุมพลัง Snapdragon 660 เหมือนกันเนี่ยทำไมไอ้นี่ถึงความเร็วถึงต่างกัน เป็นเพราะนี่เลยครับสัญญาณ เขาเรียกอะไรการ clock speed นะครับ ตัวของทาง ASUS เนี่ยจะมีการ clock speed ที่สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 2.2 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนทาง Realme 2 Pro นะครับ อยู่ที่ 1.92 กิกะเฮิรตซ์ก็เลยมี ความต่างในเรื่องของความเร็วเล็กน้อยนะครับ แต่ภาพรวมนะครับประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้าง เล่นเกมอะไรก็เล่นได้นะครับ เป็นพวกประมาณ PUBG Mobile นะครับ Ragnarok ตอนนี้ก็เล่นได้นะครับ ROV นี่ก็ปรับ สุดได้เหมือนกันนะครับ ได้เป็น frame rate ระดับสูงนะครับ อาจจะ run ไม่ถึง 60 นะครับ อาจจะไม่แตะ 60 แต่อยู่แถวๆประมาณ 50 นะครับ ทั้งสองรุ่นก็ไม่มีปัญหานะครับ มีคนถามนะคุณชนัน ศรีรามนะครับ หน้าจอเท่าไหร่ 6.3 นิ้วนะครับ กว้าง 6.3 นิ้วทั้งคู่นะครับ จะต่างกันที่รอยแหว่ง บนหน้าจอเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ต่าง อาจจะมีเหลื่อมๆกันนิดนึง แต่ภาพรวมเนี่ยยังไม่เห็นผลนะครับ เรามาดูอีกจุดที่น่าสนใจดีกว่า เป็นเรื่องของ แบตเตอรี่ดีกว่าลืมพูดเลย เป็นจุดเด่นของ ASUS Zenfone Max Pro M2 ตัวนี้ครับ แบตเตอรี่ มาให้ถึง 5,000 นะครับ อันนี้คือจุดเด่นหลักๆเลย แบตเตอรี่ค่อนข้างแน่น ปึกมาเลยนะครับ 5,000 มิลลิแอม นะครับ แล้วก็ส่วน Realme 2 Pro นะครับ จะอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมนะครับ ก็เรื่องการใช้งานถ้าเกิดยาวนานเนี่ย ASUS ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว เพราะให้มาถึง 5,000 นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แต่เอาจริงๆ realme ก็ 3,500 ถือว่าพอนะครับ 3,500 มิลลิแอมเนี่ยก็เพียงพอต่อ 1 วัน ถ้าเราไม่เล่นเกมตลอดเวลานะครับ ใช้แค่ดูสังคมออนไลน์ครับ ดูฟีด Facebook ดูอ่าน Twitter อะไร ก็ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ สวัสดีด้วยนะครับคุณป๊อปนะเพิ่งเข้ามาดูครับมีอะไรถามไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว ข้อแตกต่าง อีกอย่างนะครับ ของ เป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ทางฝั่ง Realme 2 Pro นะครับ จะมีการครอบทับด้วย Color OS นะครับ 5.2 ทำให้รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นตามฉบับของ realme เขานะครับจะมีพวกแอปเสริมมาให้นะครับอันนี้พวกด้านบนเนี่ย ผมไม่ได้โหลดมาเลยนะครับเป็นแบบแอปเสริมที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็มีการปรับแต่งต่างๆ ที่ เป็นมากมายครับการ setting การตั้งค่าต่างๆเนี่ย จะมีความแตกต่างจาก ASUS นะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับพวกการโคลนแอปนะครับ Game Space นะครับ ก็เป็นแบบช่วยตอนเล่นเกมนะครับมีการตั้งค่าแบบไม่ให้ เขาเรียกอะไรไม่ให้มีการ ถูกรบกวนจากการแจ้งเตือนนะครับเร่งความเร็วของเกมนะครับเคลียร์แรมเคลียร์ cache อะไรนะครับ ในนี้ ก็จะมีการจัดการเกมแล้วก็มีลูกเล่นนะครับพวก เนี่ยครับแบ่งหน้าจอนะครับก็สามารถใช้ได้ด้วยการรูดหน้าจอขึ้นเนี่ยครับ ก็สามารถทำ มีเขาเรียกอะไรมีความหลากหลายท่าเยอะกว่าว่างั้นแหละ <laughs> นะครับ มีลูกเล่นในการปรับแต่ง setting อะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าครับเนื่องจาก ASUS นะครับ Asus Zenfone Max Pro M2 นะครับ อันนี้มาแปลกเลยเพราะปกติจะใช้เป็น Zen UI นะครับก็จะมีการปรับแต่งเป็นของ ASUS นะครับแต่อันนี้มาแปลกมาเป็น Stock Android นะครับ มาเป็น Stock Android ทำให้หน้าตาเนี่ยจะเป็นเหมือน Pure Android นะครับดูครับ พวก UI ต่างๆเนี่ยจะเป็น คล้ายๆของไม่คล้ายอะเหมือนเลยของพวก Android One พวกสมาร์ทโฟน Google Pixel พวกนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็น Android One 100% นะครับเพราะว่ายังมีเป็นแอปจากโรงงานพวกนี้มาให้เล็กน้อย แล้วก็ ไม่ได้การันตีการอัปเดตนะครับแต่จากตอนเปิดตัวเนี่ยผู้บริหาร ASUS นะครับบอกไว้ ถึง Android Pie น่าจะ เร็วๆนี้นะครับสำหรับ Android Pie แต่ก็ไม่ได้การันตีแบบ 2 ปีมีการอัปเดตเหมือนกับทางที่เป็นในโครงการ Android One นะครับก็จะแตกต่าง กันเล็กน้อยนะครับ และด้วยการที่เป็น Stock Android เนี่ยเป็น Pure Android เนี่ยทำให้ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างง่อยพอสมควร ไม่มีการปรับแต่งอะไรเยอะนะครับการจัดการพวกแอปโคลนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่มีแต่ยังมีเป็นของทางฟีเจอร์ของทาง Google อยู่ครับพวกแบ่งหน้าจอพวกนี้ ก็ยังใช้งานได้อยู่แต่การ เขาเรียกอะไรพวกโคลนแอปพวก ปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่ปิดจอแหว่งตรงนี้ก็ไม่มี นะครับ จอแหว่งตรงนี้ก็ปิดก็ไม่ได้นะครับก็การตั้งค่าต่างๆอะไรเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐาน แบบธรรมดาซะมากกว่านะครับ เห็นในแชทนะครับมีการรัน มีถกเถียงอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวขออ่านสักแป๊บ ก็ไม่มีอะไรเรื่องน้ำหนักนะครับก็พอๆกันนะครับน้ำหนักนี้ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ถือว่าภาพรวมเนี่ยค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ เอามาดูกันเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันดีกว่า กล้องหลังนะครับของ Realme 2 Pro นะครับจะอยู่ที่ 16 บวก 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็รองรับระบบกันสั่น EIS ด้วย แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือข้างหลังลืมพูดไปผมมาเจอสแกนลายนิ้วมือพอดีทั้ง2รุ่นครับรองรับสแกนลายนิ้วมือ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็สแกนใบหน้า ได้นะครับทั้ง2เครื่องเลยทั้งสแกนใบหน้าทั้งสแกนลายนิ้วมือนะครับ มากลับมากันที่เรื่องกล้องดีกว่า นะครับ กล้องคู่ตะกี้ของ realme ได้บอกไปแล้วนะครับเอามาดูของ asus กันบ้าง Zenfone Max Pro M2 ครับกล้องหลังนะครับเป็นกล้องหลังคู่เช่นกันนะครับแต่มีความละเอียดอยู่ที่12บวก5ล้านพิกเซลนะครับ มีไฟแฟลชด้านล่างเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างรูปสักหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ถ่ายในมุมเดียวกันออกมาเลยจากกล้องหลัง ก็ถือว่าไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้าง สูสีไปในทางเดียวกันเอามาดูฟีเจอร์กันหน่อยดีกว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับ เดี๋ยวทีละเครื่องดีกว่า asus Zenfone เนี่ยครับก็จะมีการ ปรับหน้าชัดหลังเบลอร์ไม่ใช่เป็น Beauty Mode นะครับอันนี้ นี่สามารถปรับ Beauty ต่ำปานกลางสูงก็กำหนดเองก็ได้ นะครับตรงนี้ ก็ลูกเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันครับอันนี้ก็จะมีครับหน้าชัดหลังเบลอฟีเจอร์ตรงนี้ ก็มีหน้าชัดหลังเบลอให้เล่นปรับหน้าสวย พูดไปแล้วตะกี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีนี่ด้วยเรื่องกล้องนะครับมีการ ทำงานร่วมกับ AI นะครับมี AI ในการปรับแต่งภาพนะครับ AI จดจำซีนนะครับของ ASUS เนี่ยจะจดจำได้ถึง13ซีน นะครับ มาดูของฝั่ง Realme 2 Pro กันบ้าง Realme 2 Pro นะครับ นี่เลย ก็มีสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ มีใส่เป็นลูกเล่น AR สติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็มีหน้าชัดหลังเบลอก็มีนะครับ อันนี้ เป็นโหมดบุคคลนะครับ ก็มีการปรับแสงนะครับ เป็นแสงไฟสตูดิโอ แสงธรรมชาติ แสงภาพยนตร์พวกนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ทางฝั่ง realme เนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีการทำงานร่วมกับ AI เช่นกัน สามารถทำงานร่วมกับ AI ในการปรับแต่งซีน ของ realme เนี่ยปรับแต่งมีการปรับแต่งอัตโนมัตินะครับ ถึง 16 ซีนทีเดียว แล้วก็ทั้งคู่ครับรองรับ ระบบกันสั่น EIS นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เรื่องกล้องเนี่ยค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นผลที่แตกต่างกันเท่าไหร่ในเรื่องของกล้องหน้ากันดีกว่า นี่ครับกล้องหน้า ก็มีโหมดเหมือนกันนะครับ หน้าชัดหลังเบลอพวกนี้โหมดปรับแต่งหน้าสวยนะครับ ของ realme นี่จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ของ asus เนี่ยก็จะมีปรับแต่งหน้าสวย ตรงนี้หน้าชัดหลังเบลอ ของ realme นะครับจะดูโดดเด่นกว่าในเรื่องของการปรับแต่งใบหน้านะครับ เพราะว่าปรับแต่งใบหน้าด้วย AI นะครับ ส่วนของทาง asus เนี่ย จะไม่ใช่ AI ช่วยปรับแต่งนะครับ อันนี้ จะเป็นปรับแต่งแบบที่ setting ไว้มากกว่า เรื่องเซลฟี่เนี่ยดู ทาง realme เนี่ยค่อนข้างดูดี พอสมควรครับ ความละเอียดนะครับ กล้องหน้าของทาง realme 2 Pro นะครับ อยู่ที่ 16 ล้าน พิกเซลนะครับ แล้วก็ ทาง asus นะครับ อยู่ที่ 13 ล้าน พิกเซลนะครับ ก็ต่างกันนิดๆนะครับสำหรับเรื่องของความละเอียดของกล้องนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปตัวอย่างกันสักหน่อย นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ฝั่งซ้ายเป็น realme นะครับ ฝั่งขวาเป็น asus Zenfone Max Pro M2 นะครับ ภาพรวมนี่ อยากให้ดูตรง อันนี้คือไม่ได้เปิดปรับแต่งใบหน้านะครับ แต่ขอบตาเนี่ยทาง realme ค่อนข้างลึกทีเดียว ขอบตา realme นี่ลึกนะ เหมือนไม่ได้นอนมา อันนี้ถ่ายวันเดียวกันนะครับ ก็ให้ความเรียวพอสมควร ตามชื่อ realme จริงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมและเดี๋ยวมาดูช่องแชทกันหน่อยว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับว่า ต้องการรู้อะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป กันดีกว่า ก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีความ แตกต่างมีลูกเล่นโดดเด่นที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ ทางฝั่ง ASUS เนี่ยก็จะมีเรื่องของแบตเรื่องของการใช้วัสดุนะครับที่มีการครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 6 ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับความแข็งแกร่งรอบตัวเครื่องอะไรเนี่ยก็จะดูดีกว่า นะครับแล้วก็เป็นระบบใครชอบระบบปฏิบัติการแบบเพียวๆนะครับอันนี้ก็เป็น Stock Android ก็ถือว่า อันนี้แล้วแต่มุมมองคนชอบแล้วแต่อาจจะปรับแต่งอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนทาง realme อันนี้ครับก็จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยครับคือ Color OS นะครับก็จะมีลูกเล่นอะไรที่มากกว่านะครับโคลนแอปพวกนี้ก็มีถาดแอปด่วน ตรงนี้ครับเป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ตอนเล่นเกมเนี่ยมีการ Optimize นะครับปรับประสิทธิภาพการเล่นเกมให้ดีขึ้นปิดการแจ้งเตือนต่างๆนะครับก็เรื่องของเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ ของ realme เนี่ยดูจะเป็นจุดเด่นของเขานะครับและอีกจุดเด่นอย่างหนึ่งคือตรงรอยแหว่งนะครับด้านบนนี้ รอยแหว่งทรงหยดน้ำนะครับก็จะให้รอยแหว่งที่เล็กกว่าดูหน้าจอมีความกว้างกว่า นะครับ ส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยผมให้ เท่าๆกันนะครับ เรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ย มี เขาเรียกอะไรไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ใครมองเรื่องของแบตเรื่องของความทนนะครับก็ดูที่ ASUS นะครับส่วนใครมองเรื่องของการใช้งานนะครับ ใครชอบ Color OS นะครับ UI หน้าตาที่เป็นเฉพาะเป็นเอกลักษณ์นะครับ การปรับแต่งอะไรก็จะมีเยอะกว่า ก็มองทางฝั่ง realme ก็ได้นะครับ การใช้งานก็พอๆกันครับเล่นเกมสังคมออนไลน์ดูหนังเนี่ย สบายๆทั้งคู่นะครับลื่นๆกันไป อ่ะ ก็หมดกันไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับบางคนก็ชอบ Pure Android นะครับใช้ระยะยาวอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ realme ก็อาจจะมีการอัปเดตมาให้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน อ่ะถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ